สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ใหญ่กับหลานเจียเขากล้องไปช่วยเหลือโรงพยาบาลค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิไปซื้อของมาเตรียมไว้ก่อน
แต่ว่าแม่ใหญ่บ่ไปนำมื้อนี้ย้านโควิด
มะนาวจากต้นสดๆค่ะ
สดกับสดโพดเลยนะ
วันนี้นะคะจะทำข้าวกล่องไปเลี้ยงป่วยโควิดนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่โรงบาลสนามของจังหวัดร้อยเอ็ด เมนูวันนี้นะคะก็คือผัดไส้กรอก
แล้วก็มีเมนูของหวานเป็นเต้าทึงลำไย เดี๋ยวแต้วแจ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้ข้อมูลจากโรงบาลสนามมาสำหรับใครที่อยากจะทำบริจาคไม่ว่าที่ไหนก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือลดอาหารลดจัดอาหารหมักดอง แล้วถ้าเป็นของหวานก็แนะนำที่ไม่ใช่กะทินะคะ ก็ไม่ให้ใช้กล่องโฟม ให้ใส่ถุงร้อนแล้วก็มัดไปให้เขา เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นกล่องโฟมอะ ไอ้กล่องโฟมมันจะเป็น
ขยะติดเชื้อ
ตอนเย็นวันนี้เราจะมาหั่นวัตถุดิบเตรียมไว้ก่อน พรุ่งนี้เราถึงจะช่วยกันผัดอีกที ไป
โอเคค่ะ อ่ะ
ถุงมือค่ะ
วันนี้คุณยายมาปอกหอมเห็ดข้าวผัดป่วยโควิดหายเร็วๆเด้อ
อ้าวกำลังล้างหม้อไปต้มน้ำลำไยนะคะ ขอให้ผู้ป่วยหายเร็วๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง
คนไข้ก็หลาย
ปกติขาดอะไรไหมคะพี่
อยาก อยากให้สนับสนุนเป็นข้าววันหนึ่งประมาณ ร้อย ร้อย กิโลอะค่ะ
อืม
ที่ ที่ทำมาจากโรงพยาบาล อันนี้คือ เอ่อ เรา เรารับเสริมให้เขา แต่ว่าหลักคือโรงพยาบาลก็จะจัดทำให้เป็นอาหาร เอ่อ เป็นอาหาร สอง อย่าง ข้าว
ค่ะ
แล้วก็อาหารเสริมแบบนี้ค่ะ พวกผลไม้ พวกอิหยังแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นพวกผลไม้ ก็ว่ามา
อันนี้
คือ คือเราทำเป็นหลัก เพราะว่าบางครั้งเรา เราบ่สามารถทราบได้ว่าไผสิมาเป็นเจ้าภาพแหน่
ค่ะ
ถ้าฮอดเวลาคือเขาต้องได้กิน
แล้วแล้วของเครื่องใช้อย่างอื่นอะค่ะ
เอ่อ ที่ต้องการมีพวกไม้แขวนเสื้อ
ที่ที่
เพราะเราต้องแจกให้เขาก่อนเข้าไปในบ้าน
อืม
ไม้แขวนเสื้อ อ่า ขันอาบน้ำ กะละมัง แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
โอวัลตินนี่ได้ ตอนเนี้ยคนไข้เริ่มแข็งแรง โอวัลตินอ่า เป็นพวก
อืม
อ่า ไอ้น้ำขิงแบบเนี้ยได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะนม
อืม ค่ะ
น้ำนี่ค่อนข้างหลายแล้ว พอดีเราให้เขา เอาเข้าไปแค่ สอง ขวด เพื่อที่จะไม่เป็นขยะติดเชื้อข้างใน
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาใช้ขวดเก่าอะกรองจาก เราติดเครื่องกรองน้ำไว้ให้ค่ะ ข้างในแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ
หลัก ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้
เพราะอาหารก็ไม่ให้เอาเป็นกล่อง ก็จะให้เป็นถุงแบบเนี้ย ให้เขาตักแบ่งกัน
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้หายไวๆผู้เป็นคุณหมอก็สิได้ทำงานหนักเนาะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ